สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเอาเอ่อมาสุ่มแพ็คเกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้ทีมเกาหลีใต้กำลังกำลังแข่งอยู่นะครับ นำหนึ่งศูนย์นะ อีแจซองยิงเข้าไปหนึ่งศูนย์นะครับ เจอจอร์แดนนะ บ้านจอร์แดนนะ ผมชอบเกาหลีนะครับ มามาดูกันเลย จะลองสุ่มสุ่มดูนะ สุ่มอินโดก่อนนะกันนะ แล้วผมส่งอินโดให้เสร็จก่อนเนาะ แพ็คเกาหลีผมก็เหมาแล้วนะครับ นี่จีนนะ มาดูกันนะ ไหนดูสิ นี่เปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับ เกาหลีใต้ อีแจซอง คิมมินแจ ฮวังอีชานนะครับ ฮวังอินบอม แล้วก็ลีแจซอง โจฮยอนวูนะครับ คิมยองกอน โซยองวู <coughs> และฮวังฮวังมินกูนะครับ มาสุ่มมาเลย ผมก็เหมาแล้วนะแพ็คเกาหลีใต้เนี่ย อุ้ยลืมแคปเลย ลืมแคปปก ดูกันเป็นใครนะครับ ตอนนี้ซอนฮึงมินกับฮวังอีชาน ซอนไม่ได้เข้านะครับ อุ้ยใครอะฮวังโซยองวู ตอนนี้ซอนฮึงมินถอนตัวไปแล้วนะครับ เจ็บ ส่วนฮวังอีชานเจ็บสองรอบเลยครับในสนาม <laughs> อ่ะดูกัน ต่อไปตัวอะไรนะครับ โอ้โจโจฮยอนวูแน่นอนเลยคือโปรมาแล้ว โปรเกาหลีใต้นะครับ คนนี้ฮอตมากนะ อายุสามสิบกว่าปีแล้ว สาวชอบเยอะมาก เห็นบางคนบอกว่าเขาเหมือนเอ่อโตโน่เมืองไทยนะครับ <laughs> แต่เขาก็เหมือนจริงอะโตโน่ ต่อไปใครครับ อืม กองหน้าตัวใหม่ มาไปตัวอะไรนะครับ ดูกัน ใครครับ สามดาวเอง การ์ดไฮไลท์สวยนะผมว่า สวยใช้ได้เลย อุ้ย อันนี้น่าจะได้ตัวหลักนะเนี่ย ไฟมาอย่างนี้ น่าจะซอนไหมครับ เบอร์เจ็ด ใช่ไหม โอคิมยองกรนะฮะ ในแพ็คนี่เหมือนจะมีห้าดาวอยู่สี่คนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะมีเอ่อฮวงอีชาน คิมมินแจ ซอนฮึงมิน แล้วก็อีคังอินนะครับ ห้าดาวน้อยมาก สี่ตัว มีตั้งสิบเอ็ดคน ตัวหลักยังไม่ออกเนี่ย ห้าดาวออกยังเนี่ย น่ายังไม่ออกนะครับ มายัง ไม่ใช่ คิมมินแจ เอ้ยมาแล้วห้าดาว ตัวแรก เดี๋ยวผมแคปแป๊บนึงนะครับ โอเค จะลืมแคป อะไรตัวอะไรนะครับ ใครอะ อูฮังอีชานนะครับ ฮังอีชาน เนี่ยเพิ่งเจ็บไปเลย เรียบร้อยครับ แนวรุกเกาหลีใต้ ไว้ดูก่อนว่าเหลือใครนะครับ วางอินบอม อีแจซอง นี่ตัวหลักหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ อีแจซองเพิ่งยิงไว้นะครับ เกมเกาหลีใต้เจอจอร์แดน ลูกโหม่งนะ โซยองวุกเปิด เปิดซ้ายเข้ามา เปิดซ้ายเข้ามาเข้าหัว อีแจซองนะครับ โหม่งเข้าไป เรียบร้อยเลย หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตอนนี้พัก พักเบรกนะครับ พักเบรกอยู่ มาแล้ว อีแจซอง พูดถึงก็มาเลย เหลือสาม คนในตู้นะครับ อุ้ย อันนี้ตัวหลักไหมเนี่ย ไฟมาสวยขนาดนี้ ไหนดูซิ ลูกอีคังอินนะฮะ ทุกคน ผมชอบคนนี้สุดนะครับ ในทีมชาติเกาหลีใต้ เก่งมากอะ เท้าซ้าย มาเลยอีกสองคนนะครับ ซอนนี่ออกยากมากเนี่ยฮะ คนเขาเก่งอะออกยากอีกแล้วนะ ไม่ออกเลย ตอนผมสุ่มซอนเออสามพันทองออกมาเกือบตัวสุดท้ายนะครับ นั่นเนี่ยตัวสุดท้ายจริงด้วย วางอินบอมมาออกมา ผมว่าแล้วซอนนี่ออกอย่างยากเลย ตอนที่แล้วแพ็ค Player of the Week ที่ผมเหมา ซอนอยากได้ซอน ไอดีนั้นไม่มีซอนนี่ครับ ผมมีหลายไอดีอยู่ ไอดีพวกเอ่อไอดีญี่ปุ่น เกาหลี พวก full epic อะไรเงี้ย ผมมีหลายไอดีแบ่งกัน ทีนี้ได้เป็นซอนฮึงมินแล้วครับ สุดท้ายไม่ต้องลุ้นเลย เหลือคนเดียวในตู้นะ พี่แกก็ออกยากเกิน พี่ซอน เออ อีกอย่างหนึ่งอยากประชาสัมพันธ์นะครับ คือถ้าหนึ่งผมหนึ่งพัน sub อ่ะ ผมแจกสามร้อยบาทให้คนดูนะครับ ไปลงชื่อได้ในหน้าชุมชนนะ ลงชื่อได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะสุ่ม ถ้าได้ใครเดี๋ยวผมจะ ดี เอ็ม ไปหานะครับ แจกสามคน คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งพัน sub เนาะ นี่นะครับ ครบแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวจะลองสุ่ม แพ็คปีเตอร์ชไมเคิลนะ ได้มาคนหนึ่งนะ คันนาวาโลเนาะ มา สุ่มไปเลยหนึ่งที ปึ๊บ ยังไง โอ้โห ขาวจั๊วนะฮะ เรียบร้อย เสื้อเหลือง ไม่ใช่อ่ะ ปีเตอร์ชไมเคิล อุ้ย สี่ดาว ขายทิ้งไปดี ไม่ได้ใช้นะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันนะ คู่เกาหลีใต้เนาะ จัดทีมกัน ไอดีนี้เพิ่งเริ่มทำนะ เกาหลีใต้อีกไอดีหนึ่งนะครับ Korean Korea มา อันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับ มีอีก ไอ ดี หนึ่ง ลองดูซิ ไอ ดี นี้ full man ยูเป็นหลักนะ แล้วก็ full epic นิดหน่อย ซอน ซอนน่าใช้ร่างนี้ โอเค มาแล้ว อีคังอิน ใช้ร่างใหม่เลยกัน ฮวางอีชาน ร่างไหนดีวะ ร่างนี้แล้วกันเนาะ สวยดี คลาสสวย สำรอง มีสำรอง อืม มา โอเค แทนใครดีเลยเนี่ย ดีเคคนนี้แล้วกันเนาะ มา โจงยางูคิมมินแจก็มีร่างเก่าแล้วนะ ร่างนี้ไม่รู้ตันเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้ศึกษามาเลย เอล บี เหมือนจะไม่มีนะ ใช่ไหม เอโซยองวุก กลางรับมีไหมเนี่ย อืมเริ่มสวยแล้วนะ กองหน้าเยอะไป คิมมินแจ น่าจะหมดแล้วนะทุกคน สวยเริ่มสวยขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมหา แอล บี ดีๆก่อน มีไหม แอล บี ดีๆ ไม่มีเลยนะครับกลางรับก็ไม่มี โอเคเริ่มสวยแล้วนะ จัดให้นักเตะขึ้นไปด้านบนนะ โอเคพักชีซอง เล่นได้ไหมเล่นเล่นไม่ได้ อืมเริ่มสวยใช้ได้นะ เหมาตู้เลยล้างตู้นะฮะ มีเจอหลาเข้ามานะครับทุกคน ตอนนี้ ยังพักครึ่งอยู่นะที่ผมอัดคลิปนะตอนเนี้ยเอา แค่เข้าออกไปเลยเหรอไม่ให้ดูด้วย เอา เรียบร้อย ดีนะแคปไปแล้วนะทุกคน อีปีกญี่ปุ่นนี่มีใครได้ไหมครับเปิดฟรีหนึ่งครั้งผมไม่ได้นะ <laughs> โอกาซากิ นึกว่าเขาเล่นกองหน้าซะอีกเล่น ปีกขวาเฉย มีแต่ตำนานญี่ปุ่นนะครับ ผมก็เคยทำนะลองย้อนกลับไปดูในช่องนะ ไอ ดี ญี่ปุ่นนะ ไอ ดี นั้นไม่ค่อยได้เล่นเลยครับไม่เล่น ไอ ดี นี้แทน ไอ ดี Full Man U นะทุกคน ดีนี้ก็เริ่มสวยแล้วผมทำหลายฟูลอยู่นะ สำหรับวันนี้เอ่อช่อง beamkeb ก็ขอไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายอันยอง อันยองยอรบุน